Point หลักก็คืออยากให้เรื่องการศึกษาแล้วกัน ก็อยากจะให้ support เรื่องการศึกษาให้กับคนหมู่มาก รวมทั้งเด็กๆด้วย ก็อยากให้ประเทศไทยมีการศึกษาที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ สิ่งที่พูดไว้ตอนที่เราหาเสียงกับตอนที่คือได้เรียบร้อยแล้วอะมันมันควรจะสอดคล้องกัน คือตอนนั้นผมพยายามแบบศึกษาของทุกพรรคครับผม แล้วก็พยายามดูนโยบายต่างๆ สิ่งที่พูดไว้ตอนที่เราหาเสียงกับตอนที่คือได้เรียบร้อยแล้วอะมันมันควรจะสอดคล้องกัน ก็รู้สึกว่าอยากให้รักษาใช่ว่ารักษาสัญญากับประชาชนแล้วกัน ตอบรับความต้องการ แล้วก็ตอบรับสิ่งที่เขาเลือกด้วยครับ เพราะเขาไว้ใจนะในการเลือก คือผมรู้สึกว่าการเดินทางเนี่ยสำคัญ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันสามารถ support ได้ในคนหมู่มากอ่ะมันจะทำให้การใช้ชีวิตมันสะดวกมากขึ้นครับ คือคืออีกหนึ่งเรื่องเนี่ยอยากฝากให้จัดการเรื่องฝุ่นด้วย เพราะฝุ่นกลับมาทุกปีเลย แล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้น้อยลงสักที ผมรู้สึกว่ามันมีทิศทางเพิ่มมากขึ้นน่ากลัวมากๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เรื่องน้ำท่วมครับ เพราะว่าเหมือน ปีที่ผ่านมามันมีหลายเคสมากๆ ประชาชนไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก่อนล่วงหน้า แล้วมันทำให้ภัยพิบัติที่มันดูรุนแรง แล้วมันรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก ก็รู้สึกว่าอยากให้ช่วยสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ อันหนึ่ง point หลักก็คืออยากให้เรื่องการศึกษาแล้วกัน ก็อยากจะให้ support เรื่องการศึกษาให้กับคนหมู่มาก รวมทั้งเด็กๆด้วย ก็อยากให้ประเทศไทยมีการศึกษาที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ